นี้รถอะไรจ๊ะ
เอ็ม จี ครับผม
ไอ้นี่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะ
เอช เอส
เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่
ครับ
ไม่ควรจะซื้อรถใหม่ ผมพูดจริงๆมาดูเองดีกว่า
ทำไมครับเฮีย
พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าผมไปบูลลี่เขา
อ่ะ
ถ้าผมถ้าเป็นผมนะ สามปี ประหยัดไปเจ็ดแสน
โอ้
กี่ปี
สามปี
รถปี
รถปีหกห้าครับ
รถใหม่เท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เหลือ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้า เดี๋ยวก่อนนะเฮีย
รู้เรื่องรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมเจ็ดแสนเท่าไหร่
เจ็ดแสน
บอกว่ารู้เรื่อง
พี่
M เมื่อกี้ถามว่า เอ็ม จี อะไร เอช เอส นี่ไง
เอช
เอ็ม จี มี แซด เอส กับ แซด เอช เอส ถ้าเอ็ม
ครับผม
จี แซด เอส เทียบกับ เอช อาร์ วี
เอช อาร์ วี
เอ็ม จี เอช เอส เทียบกับ ซี อาร์ วี
ซี อาร์ วี ใช่
โอเคนะโอเคนะ
ครับผม
มาบอกซิว่ารถเล็ก
อ่ะ รถใหญ่นะครับคันนี้
เพียบไม่เป็นไร มารถเล็กรถใหญ่
รถใหญ่ครับ
มานี่มานี่มานี่ดูสเกิร์ต ดูบางดูยางดู อัน
ครับผม
บอกปรับเลยครับ
เบาะปรับไฟฟ้าแล้วครับ
นี่นี่ครับเพจ นี่ นี่ดูช็อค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  ดูภายในช้าๆ
โอ้พี่เบาะแดงนะคันนี้
คันนี้เป็น
แล้วมี
เอ็ม จี เอช เอส นะครับ
ครับผม มีโหมดสปอร์ต super sport ด้วยนะครับ สุดยอด ฟังก์ชันนี่เขาจัดเต็มเลยพี่ push start มา
ลูกบอกครับ
multifunction มีแล้วมี paddle shift หลังพวงมาลัยด้วย
ดูสีเบาะดูภายในนะครับตัวเอง
ครับผม
และ ดูเบาะเขาดิ เบาะปรับไฟฟ้าออปชันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ควรได้ออปชันนี้นะ เบาะไฟฟ้าโหมดสปอร์ตกดตรงนี้
ครับ
push start แบบนี้ นี่แล้วมีกล้องสามร้อยหกสิบองศายังไม่จบครับอ่ะสรุปอัน
เอ้า
มีสรุป
มีสลูปด้วย
ก็รถใหม่ล้านกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันรถใหม่เท่าไหร่
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
พี่แป๊บเปิดฟรีเลยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอันด้านซ้ายนะ
เหตุผลที่ออกใหม่ล้านกว่านะพี่
นี่รถอะไร
เอช เอส
ใช่
ครับผม
เอ็ม จี เอช เอส ท้ายนึกว่าเบนซ์ จี แอล ซี เอาเกือบดีดมา
มองไกลๆนี่ว่าใช่นะพี่
ดูดิ
เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย
ไฟฟ้า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม มา
เบาวะ
เบาครับ อ่า
อยากประหยัดเจ็ดแสน มา อยากทำเงินหายไปเจ็ดแสนมา คิดเอาคิดเอาคันเล็กหรือคันใหญ่ คันเล็กหรือคันใหญ่
คันใหญ่ครับผม
อ่านดูภายในดิ
ใหม่เป็นล้านนะพี่
ดูเปิดไฟดิ ดูสีภายในดิมีไฟซ่อนใต้คอนโซลอ่ะ โอ้ยงานดีนะ ผมบอกว่ารถใหญ่นั่งสบายนะ เวลาขึ้นรถนั่ง สมรรถนะดี
ครับผม
ขับดีอัตราเร่งดีสมรรถนะดี มาเอาราคาเบาๆ
พี่ประหยัดเจ็ดแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันมาวันนี้สี่แสนหนึ่งหมื่นห้า
ครับ อ่า
ลาดูนิดนึงกุญแจมันคล้องอยู่ปะ
สนใจทักได้เลยนะพี่นะแล้วก็